Audio Jungle.
พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ยกทีมเข้าดง แม่เปิน ดูปัญหาภัยแล้ง หาทางแก้ไขปัญหา ส่งกองช่างสำรวจ หาวิธีขุดลอกคลอง อ่าง ทำฝายกันน้ำ6ฝาย แก้มลิง2อ่าง ทุ่มเกือบ 20 ล้าน แก้ไขปัญหาแล้งซ้ำซากอย่างเร่งด่วน ชาวบ้านดีใจชื่นชมแก้ไขปัญหาทันทีพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิทูล คลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายนิมิตยืนยง ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนำคณะเดินทางไปดูปัญหาพื้นที่2แห่งที่บ้านแม่กะสีหมู่ 9 ตำบลแม่เปิน อำเภอแม่เปิน โดยมีนายธีรพงษ์โพนคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอชนตบง นางสาวธนสรแสงอิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอแม่เปิน และนางสาวชุติมาเสรีรัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตลาดยาว พร้อมด้วยนายประคอง คุณปทุม นายกองค์การบริหารส่วนตำบล แม่เปิน บรรยายสภาพปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ โดยชาวบ้านขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วยขุดลอกคลองมีความยาวประมาณ 8 กิโลเมตร ซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำจากคลองโพเข้ามาเก็บไว้ที่แก้มลิงสวนป่าแม่กะสีหมู่ 9 พร้อมขุดลอกคลองโพถึงปรางศักดิ์รวมทั้งขอให้มีการขุดลอกอ่างอีก2แห่ง พื้นที่ 6 ไร่และ 3 ไร่ เพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่จำนวน 14 หมู่บ้าน จะได้มีน้ำใช้ในระยะยาว ในด้านการแก้ไขปัญหาพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์มอบหมายให้นายนิมิตยืนยง ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และคณะช่างทำการสำรวจคำนวณค่าใช้จ่ายในการขุดลอกคลองและในการขุดลอกคลองขยายอ่างโดยให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมตรวจสอบพื้นที่รวมทั้งให้มีการลงนามให้ความยินยอมของประชาชนเจ้าของพื้นที่เพื่อส่งเรื่องขออนุญาตไปยังจังหวัดให้ถูกต้องตามระเบียบต่อไป รวมทั้งให้มีการลงหลักปักหมุดให้ชัดเจนว่าจะทำการขุดลอกในพื้นที่บริเวณใดมีความกว้างยาวเท่าไหร่สำหรับประมาณการในการดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่บ้านแม่กะสีหมู่ 9 ตำบลแม่เปิน ด้วยการขุดลอกคลองขุดลอกขยายอ่างเก็บน้ำ และที่บ้านมาลาสีหมู่ 11 ตำบลแม่เปินในการทำคันกั้นน้ำคิดคำนวณประมาณการใช้เงินเป็นงบประมาณเกือบ 20 ล้านบาทซึ่งพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลและกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการทำแผนประมาณการใช้เงินเพื่อจะนำเข้าสู่แผนงบประมาณและขออนุมัติจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อดำเนินการตามแผนต่อไป
ก่อนว่าเวิร์กที่เป็นป่าน่ะที่เขาจะ ทำแก้มลิง
ครับฝายก็จะทำอยู่ ช่วงนั้นนะครับ ฝายเพื่อกั้นน้ำให้น้ำเข้าแก้มลิง
ตัวคลองมันตรงไหนเนี่ย
ตัวคลองก็เนี่ยครับ
เห็นทิวหญ้าเนี่ยเหรอ
อันนี้คือ2จะเป็น4
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
อันนี้
2ไร่จะเป็น4
ครับก็รวมเป็น6ไร่
เป็น6
ครับ ก็เส้น
2เพิ่มอีก4เป็น6
ครับผม
ดูความลึกนะ
ก็คือเส้นคลองเส้นที่ 3.8 ก็จะขึ้นไปทางนี้ครับทางน้ำตกนู่นเลย ทางน้ำตกขึ้นไปนะครับ
3.8 กิโล
3.8 ถ้า 3.9 ก็ตรง3แยกปากทาง 3.9 ตรงนี้ครับขึ้นไปนู้นครับมันจะมาเชื่อมกัน
เพราะอันนี้มันไหลลงอ่างคลองโพหมด
ลงคลองโพครับ
มันไปชนกันก่อนหรือเปล่าแล้วลงคลองโพ
มาไปชนกันที่สะพานแม่กะสีครับ
ไปชนกันที่สะพานแม่กะสีแล้วก็รวมกันไปลง
ครับผม
แล้วก็เป็นคลองโพลงอ่างไป ไม่เป็นไรนอกเขตชลประทานเขาบอกแล้วเราทำได้ เลย
ไม่เชื่อมโยงกับชลประทานชลประทานแค่อ่างใช่ไหมนายก
เขามีรัศมีอ่างแค่นั้นเองที่เขาเยียวยาที่เขานั่นสองเพิ่มเป็น
ห่างไกลไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่กว้างนะคลองไม่กว้าง
ครับ
ก็กว้างสุด19 เมตรอะ
จุดกว้างสุดก็19 เมตรครับพื้นที่
9 เมตร
แต่ถ้าขึ้นไปท้ายๆมันก็จะแคบลงแคบลง
ไปเลยครับนี่ถือว่ากว้าง
เพราะมันเป็นต้นน้ำตกที่ไหลลงมา แล้วก็สามแยกปากกลางไปทางบ่อพลอยไปนี้3.9
บ่อพลอยก็ถัดไป แล้วมันจะไปชนกัน แล้วก็ลงคลองโพ
ลงคลองโพ
ที่บ่อพลอยก็มีอีกสระหนึ่ง
ครับ
บ่อซอยสระหนึ่ง2เป็น3 2เป็น3แต่เราเพิ่มความลึกนะอันนี้ก็2เป็น6เพิ่มความลึก โอเคจบละแม่กะสี